สาธิตวิธีการใส่สายตัวรัดนะครับ ที่รัดข้อมือครับด้านหลังเครื่องนะครับสำหรับตัวเครื่อง Sunmi V สอง S Plus นะครับโอเควิธีการ นี่ครับรูที่ร้อยจะอยู่ด้านหลังนะครับก็ให้เราเอาตัวนี้ออกมานะครับให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีตัวลูกศรนี้นะครับให้เสียบเข้าไปข้างใต้นี้ได้เลยนะครับนี่ ตอนเสียบนะครับเราก็จัดโค้งให้มันง่ายต่อการดันเข้าไปหน่อยนะครับ ก็ดันเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับดัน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 ปุ๊บมันจะโผล่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับโอเค ก็ให้เราหาตัวรองหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะวางในลักษณะแบบนี้ โอเคก็ตัวลูกศรนี้นะครับจะแทงเข้ามาในช่องรูนี้นะครับเพื่อเป็นตัวล็อกสายไม่ให้หลุดนะครับจากการใช้งานนะครับ อันนี้ก็ดึงดึงดึงเข้าไปได้ยังไงเลยครับเป็นแบบนี้นี่มันก็จะเป็นลูกศรรัดไว้แบบนี้นะครับเห็นไหม มันจะขึ้นไปแบบนี้ต่อไปก็ใส่ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปด้านบนได้เลย ดันขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปที่ช่องแรกนะครับแล้วก็เข้าไปที่ช่องสองครับแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ โอเคเราก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับนี่อันนี้เราก็ปรับตามต้องการได้เลยนะครับให้เหมาะสมกับที่เราใส่ในตัวมือเรานะครับก็เรียบร้อยนะครับการ ใช้งานการใส่ตัวสายของสำหรับเครื่อง Sunmi V สอง Plus นะครับขอบคุณครับ